ฝนหลวง ห่วงหาประชาชน ฝนหลวง ทำเพื่อประชาชน ไม่ว่าลดผลกระทบฝุ่น PM 2.5 หรือหาน้ำ ให้ประชาชนต้อง
กรมฝนหลวงและการบินเกษตร
กรมฝนหลวงและการบินเกษตร และทั้งหมดทั้งมวลที่ทำผ่านมานี้ ก็เป็นภารกิจอันยิ่งใหญ่ของ
กรมฝนหลวงและการบินเกษตร
กรมฝนหลวงและการบินเกษตร ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ก็จากการทำงานอย่างหนักของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ผมสังเกตเห็นนะครับท่านอธิบดีครับ ท้องฟ้าเชียงใหม่วันสงกรานต์ ใส เป็นสีน้ำเงิน แล้วเมฆก็สวยมาก
ครับ
นั่นเนื่องจากอะไรครับท่านครับ
ครับ ประการแรกนะครับ สภาพอากาศ เป็นใจมีความชื้นมีกลุ่มเมฆเข้ามา เราก็แต่เดิมที่เรา ทำฝุ่นนะครับก็ได้สั่งการให้ถ้าสภาพอากาศพร้อมก็ทำบังคับให้ฝนตก นะครับ แล้วก็เราได้เอาอากาศยานเนี่ยไปที่ เชียงใหม่ภาคเหนือเนี่ย5 ลำนะครับ ให้ทำตลอด เชียงใหม่ปริมณฑล เช่นลำพูนลำปางแพร่พะเยาจนไปถึงอำเภอปายนะครับ เพราะ ทำตรงนี้เนี่ยตามข้อสั่งการของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรนะครับท่านอิทธิศิริรัตยากร ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยเชียงใหม่เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของโลก ซึ่งท่านก็ได้สั่งการว่าไม่อยากเห็นเชียงใหม่เป็นอันดับหนึ่งของโลกเราต้องทำแล้วก็เชียงใหม่เป็นเมืองท่องเที่ยวถ้ามี PM ขึ้นอันดับติดท็อป 10 ของโลกเนี่ยนักท่องเที่ยวไม่ไป เราก็ปรับแผน เอาอากาศยานไปช่วยนะครับไปทำฝนด้วยแล้วก็รอบนอกถ้าตรงไหนความชื้นไม่ได้มีฝุ่นแล้วก็ ทำเพื่อระบายฝุ่นช่วงนี้ฝุ่นจะไปเกาะอยู่ชายขอบของประเทศชายแดนภาคเหนือแล้วก็แถวอีสานแต่เชียงใหม่ยืนยันว่า
ครับ
อากาศ ตอนนี้ บริสุทธิ์นะครับเป็นสีเขียว ครับผม
วันที่ท่านขึ้นไปเชียงใหม่ท่านพูดว่า จะบินปฏิบัติการถึง3รอบที่เชียงใหม่อันนั้นช่วงไหนบ้างฮะ
ใช่ ใช่ครับช่วงพีคก็ช่วง ต้นเดือนเมษาเราสั่งบินกลางคืนด้วย นะก็วิทยุการบิน อนุญาตให้เราบินนะครับเพราะถ้าเราไม่ทำเนี่ย มันฝุ่นสะสมเยอะประกอบกับปีนี้โชคดีครับของประเทศไทยก็มี ความชื้นเข้ามาแล้วก็มี สิ่งต่างๆปัจจัยหลายอย่างเข้ามา ประกอบและทำให้เราง่ายต่อการปฏิบัติการฝนหลวง ครับ
ที่ว่าสามรอบก็คือเช้าบ่ายแล้วก็กลางคืน
ใช่ครับกลางคืนก็อยู่ประมาณทุ่มหนึ่ง ครับ 6:30 ทุ่มหนึ่งหรือไม่เกินทุ่มครึ่ง
ครับ
ครับ
ทีนี้ไอ้ตรงหัวหินที่เป็นศูนย์บัญชาการของทั่วประเทศเนี่ย พอสิ้นเดือนนี้เราจะเอาบุคลากรขึ้นไปช่วยทางเชียงใหม่หรือยังไงครับ
ก็ ไม่ช่วยครับเพราะว่าเราจะปรับภารกิจเป็นการ ทำฝนเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ในส่วนเชียงใหม่ตอนนี้อากาศยานเราคงไว้จนถึงสิ้นเดือนนี้ เพราะว่าจากสิ้นเดือนนี้ไปแล้วมันก็เข้าสู่หน้าฝน ซึ่ง PM ก็จะลดวันนี้ที่ฝนตกมา ภาคพื้นหรือบนเขามันก็มีความชุ่มชื้นไฟก็จุดไม่ติดก็ทำให้ไม่มีไฟเข้าไปด้วยแล้วก็เป็นโอกาสอันดีของเรานะครับ
เพราะฉะนั้นจากนี้ไปจะเป็นภารกิจเรื่องทำฝนเป็นเรื่องหลักแล้ว
ใช่ครับจากนี้หลังจากสิ้นเดือนเมษายนนี้ก็เราก็จะทำฝนเติมน้ำให้พื้นที่ เหนือเขื่อนและก็พื้นที่ท้ายเขตชลประทานเพราะว่าเกษตรกรจะเข้าสู่ฤดูเพาะปลูกแล้ว ครับ
ก็ขอบพระคุณท่านมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
จะทำเพื่อประชาชนลบความยากจนให้แด่ดินจะเป็นฟ้าดินกลมฝนหลวงเรา
ว้าว
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง